สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก หก ล้อดัมห้าคิว ยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ปี 39 รถห้างแท้ครับ รถสวยเดิมพร้อมใช้ครับ หัวศีรษะบางเดิมภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ เครื่อง สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ช่วงล่างใหญ่ F หน้า F หลังครับ คัสซีสวยเดิมครับ ดัมบรรทุก ห้า คิว สภาพดี รถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ภาษีเต็ม รถขับดีวิ่งดีวิ่งทางไกลได้สบายครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหา หก ล้อดัมห้าคิว ไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ